สวัสดีค่ะ สิชาค่ะ
สามีครับ
Your name เซ
วากาครับ
ค่ะ โอเค วันนี้เราสองคนสามคนสิ ไทชิด้วย วันนี้เราสามคนกำลังจะไปอาวาจิชิมาหรือว่าเกาะอาวาจินะคะ บ้านเกิดของวากา โอเคเราไปกันเลยดีกว่าหนึ่งสองสามโอเค ถึงแล้ว อันนี้เราวักมาโอ้หัวยุ่งเลย ค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงบ้านของวากะแล้วที่อาวาจิมืดเลยวันนี้ นี่บ้านวากะค่ะ มีคนบอกว่าบ้านวากะเหมือนบ้านโนบิตะ แต่ว่าหลังไม่ใหญ่แต่ว่าอบอุ่นน่ารักดีค่ะ นี่รอบๆบ้านวากะก็จะเป็นแปลงปลูกหอมใหญ่ อาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะ เพราะว่าเริ่มมืดแล้ว แล้วก็เป็นภูเขา โอเค เดี๋ยวเราเข้าบ้านกันก่อนมาลุ้นกันว่าเย็นนี้ โอกาซัง โอกาซังแปลว่าคุณแม่จะทำเมนูอะไรให้เรากินกัน
え、
โอเค
手焼きでええか。
เข้าบ้านกัน นี่ค่ะ วันนี้ที่บ้านสามีทำสุกิยากิให้ทาน มีหอม
はいって言えんね。
ญี่ปุ่น
はい言え。はい。はいって言え。
ไอ้
えーっと、
ไทชิกินได้ไหม
กินข้าวไหมคะ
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 นี่เดี๋ยวเราขอตัวทานข้าวกันก่อนนะคะ
一緒やな。
大使なんかに出しといたらなあかんな。
อร่อยไหมคะ
やりかけて放ってあるだけですね。
ภาพนี้เป็นผลงานของสิชาเองค่ะ วาดโอโตซังกับโอกาซังค่ะ
お母さん、お父さん。大使どのくらいかな。
นี่กำลัง
このぐらい。
ตักให้ไทชิกิน โอเค โอบาจังโอบาจังวาสุรุ
おばあちゃん覚えとった。
จากที่เรากินใกล้จะหมดนะคะ เราก็จะใส่เส้นอุด้ง
うどん。
กินกับน้ำซุปที่เหลือค่ะ อันนี้ที่ญี่ปุ่นก็จะกินกันแบบนี้ตลอด
クローズ。オッケー。
<laughs> โอเค ปิดฝา
遊びましょう。青い休みの木の下。あ、すごい。
โอ้สุโกย
あー、上手。
คุณย่าพาไทชิมา เล่นเปียโนไทชิกดใหญ่เลย
あ、上手、上手。
すごい
上手や
เก่งลูก
大上手。
เธอช่วยดิด นี่นะคะบรรยากาศ หน้าบ้านวากะตอนเช้า กำลังเพิ่งปลูก เดี๋ยวประมาณหน้าร้อนก็คงแก่พอดี ถ้าเกิดได้มาตอนช่วงที่เขากำลังเก็บหอมใหญ่พอดี เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูมันสวยมากเลยแหละ นี่ค่ะ นี่เป็นบ้านของวากะเอง นี่เป็นแปลงหอมใหญ่ทั้งหมดเลย ตอนนี้อยู่บนรถบัสแล้ว ดูลูกชายเรานอนชิลมากเลยค่ะ นอนอยู่ตรงนี้ตั้งแต่ขึ้น ตั้งแต่รถยังไม่ออก จนตอนนี้รถออกมาสักพักแล้ว ไม่ขยับไปไหนเลย ทะเล ฝั่งนี้คือ ฝั่งของโกเบ ส่วนอันนี้คือเกาะอาวาจิ ที่เรากำลังจะไป วันนี้หมอกเยอะมากเลย เพราะว่าเมื่อเช้าฝนตก ไทชิก็หลับไปแล้วเรียบร้อย ขึ้นรถปุ๊บมีความสุขก็คือปุ๊บหลับเลย ป๊าป๊าก็หลับด้วยอีกคนนึง หลับกันทั้งพ่อทั้งลูกเลยค่ะ สูงมาก เป็นจุดพักรถด้วย แล้วก็มีชิงช้าให้เล่นมอง ให้เห็นมองหมด เรียกว่ามองดูวิวอ่าวโกเบ เมืองโกเบ ยามค่ำคืนยิ่งสวย นี่วิวบนเกาะอาวาจิ อันนี้เป็นช่วงต้นๆของเกาะเลย วันนี้หมอกหนาจริงๆ หมอกเยอะมาก อาวาจิก็จะดูเป็นแนวชนบทชนบทหน่อย อากาศดีมาก มีเป็นทุ่งนาเยอะมากเลย ก็แล้วแต่เขาก็จะผลัดเปลี่ยนการทำไปแล้วแต่ฤดูมีปลูก ส่วนใหญ่ปลูกข้าวแล้วก็ปลูกหอมใหญ่ แล้วก็บางแปลงก็จะปลูกพวกผักออร์แกนิก ผักสลัดอะไรอย่างเงี้ย แต่ที่อาวาจิจะดังเรื่องหอมใหญ่ หอมใหญ่อร่อยและหวานที่สุดในญี่ปุ่น เรือเพียบเลย เป็นเรือประมง แบบเล็ก เห็นไหมยาวไปสุดนู่นเลย นี่สาลาย วากาเมะเหรอ ดูสิตักสาลาย เต็มเลย นี่ค่ะสถานี ที่เราจะ ลงกัน อันนี้ก็จะสอนคำศัพท์คำว่าคุณพ่อให้เลย คำศัพท์คำว่าคุณพ่อก็คือโอโตซัง เห็นรถของโอโตซังแล้ว โอโตซังมาจอดรอแล้ว โอเค เดี๋ยวเราสามคนเตรียมตัวลงก่อนนะคะ นี่ตอนนี้ใช้ชีได้นั่งคาร์ซีทตัวใหม่ สบายมากเลย โอเค เดี๋ยวเราก็เตรียมเดินทาง ไป บ้านพ่อแม่สามีกัน นี่โอโตซังขับรถ ค่ะ คลิปนี้ก็จบไปด้วยภาพการเดินทางไปบ้านวากะแล้วกันนะคะ ยังไงก็พูดคุยสอบถามใต้คลิปได้เหมือนเดิม ลาไปก่อนค่ะ มาตาเน่